หน่วยการเรียนรู้ ผักและผลไม้ โดยคุณครูเพลง คำคล้องจอง ผักและผลไม้ กินผักผลไม้ ร่างกายแข็งแรง กินแล้วแก้มแดงมีแรงแข็งขัน ผักผลไม้นานา หนูจ๋ากินทุกวัน ร่างกายเรานั้นเติบโตแข็งแรง กินผักผลไม้ ร่างกายแข็งแรง กินแล้วแก้มแดงมีแรงแข็งขัน ผักผลไม้นานา หนูจ๋ากินทุกวัน ร่างกายเรานั้นเติบโตแข็งแรง สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเพลงอีกแล้วนะคะ และสัปดาห์นี้ครูเพลงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยของผักและผลไม้ เชื่อว่าเด็กๆต้องเคยทานทั้งผักและผลไม้แน่นอนเลยละค่ะ แล้วคนที่ทานผักผลไม้เป็นประจำเนี่ย ก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าเอ่ยว่าผักและผลไม้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ผักหรือผลไม้ เราเป็นอะไรกันแน่ ผัก vegetable ผักเป็นพืชที่เกิดจากเมล็ด งอกขึ้นมาเป็นลำต้น มีใบอยู่บนดิน และรากฝังลึกลงไปในดิน ส่วนใหญ่แล้ว ผักจะสามารถทานได้ทั้งราก ลำต้น ใบ รวมถึงดอก ส่วนที่แตกต่างจากผลไม้ก็คือ ผักไม่มีเมล็ดอยู่ในส่วนที่เราจะรับประทานนะคะ และมักมีคำว่าผักนำหน้าชื่อเวลาที่เราเรียก เช่น ผักกาดขาว ผักคะน้า ผักบุ้ง ส่วนผักที่ไม่มีคำว่าผัก ทานได้เกือบทุกส่วนเลย เช่น แครอท บรอกโคลี หอมใหญ่ ก็จัดเป็นผักเหมือนกันนะคะ ผลไม้ fruit ผลไม้เป็นพืชที่มีการออกดอก แตกต่างจากผักก็คือ ผลไม้เกิดจากดอกไม้ของพืช และมีเมล็ด เช่น แอปเปิ้ล แตงโม ส้ม และมีพืชบางชนิดที่เด็กๆอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผักนะคะ นั่นก็คือ มะเขือเทศ ฟักทอง ข้าวโพด ก็จัดเป็นผลไม้นะคะเด็กๆ เพราะว่าเขาออกผลมาจากดอกของพืชนั่นเองค่ะ
ว้าว ทีนี้เนี่ย ถ้าเด็กๆไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ ก็แยกออกแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าอะไรคือผักและอะไรคือผลไม้ แต่ว่าเด็กๆก็สามารถพบเจอผักและผลไม้ได้ตามที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่มีคนปลูกไว้ หรือว่าตามที่ที่เขาเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าผักและผลไม้เนี่ยเขาเติบโตกันได้ที่ไหนบ้าง
ผักที่อยู่บนดิน เด็กๆสามารถพบเจอได้ทั่วไป ส่วนมากเราจะกินที่ใบค่ะ เช่น ผักกาด ผักชี ผักคะน้า บรอกโคลี ผักบุ้งจีน เห็ด กะหล่ำปี ผักที่อยู่ใต้ดินจะเติบโตในดิน มีใบอยู่บนดินเหมือนพืชทั่วไป แต่เราจะกินส่วนที่เรียกว่าหัวและรากค่ะ อย่างเช่น ขิง ข่า แครอท หัวไชเท้า มัน หัวหอม กระชาย ผักที่อยู่ในน้ำจะเจริญเติบโตในแหล่งน้ำต่างๆ เรากินส่วนที่เป็นใบแล้วก็ลำต้นค่ะ เช่น ผักกระเฉด ผักบุ้งไทย สายบัวค่ะ ส่วนผลไม้ก็จะอยู่บนต้นนะคะ เพราะผลไม้เขาออกผลมาจากดอกค่ะ ต่อไปเราไปดูประโยชน์ของผักและผลไม้ห้าสีกันค่ะ ผักที่มีสีเขียว มีสารคลอโรฟิลล์ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการเสื่อมของจอประสาทตา ทำให้เด็กๆสายตาดีนั่นเอง ช่วยในการทำงานของระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูก ก็ทำให้เราขับถ่ายง่าย เวลาไปนั่งส้วมไม่ปวดท้องนั่นเองล่ะค่ะเด็กๆ เพราะอะไรน่ะล่ะคะ เพราะว่าผักพวกนี้นะคะ มีกากใยสูง และผักผลไม้ที่มีสีเขียวนะคะ ก็ได้แก่บรอกโคลี ผักบุ้ง ผักโขม แอปเปิลเขียว และก็ฝรั่งเป็นต้นค่ะ ผักและผลไม้ที่มีสีแดง มีสารไลโคปีน และเบต้าไซซีน ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็ แล้วก็บำรุงผิวพรรณของเด็กๆให้สวยงามค่ะ ผักและผลไม้ที่มีสีแดงได้แก่ มะเขือเทศ แตงโม สตรอ สตรอเบอรี่ ผักและผลไม้ที่มีสีส้ม มีสารลูทีน มีส่วนช่วยในการมองเห็น บำรุงดวงตาของเด็กๆ มีสารเบต้าแคโรทีน ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล หรือว่าไขมันในเลือดนะคะ แล้วก็ยังรักษาสุขภาพของหัวใจ หลอดเลือด แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วย ผักและผลไม้ที่มีสีเหลืองส้มได้แก่ ส้ม แครอท มะละกอ ฟักทอง แล้วก็ข้าวโพดเป็นต้น ผักและผลไม้ที่มีสีม่วง มีสารแอนไทไซยานิน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผนังหลอดเลือด ลดการอุดตันของเส้นเลือด ผักและผลไม้ที่มีสีม่วง เช่น กะหล่ำสีม่วง มะเขือม่วง บลูเบอร์รี่ และมันม่วงเป็นต้น ผักและผลไม้ที่มีสีขาว สีน้ำตาล มีสารอัลไลซีน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ สร้างเซลล์ให้แข็งแรง ป้องกันโรคความดันโลหิต หลอดเลือดหัวใจ ผักและผลไม้ที่มีสีขาวหรือน้ำตาลอ่อน เช่น กระเทียม เห็ด หัวไชเท้า ถั่วเหลือง ดอกกะหล่ำ กล้วย และเงาะเป็นต้น
สำหรับในหน่วยผักและผลไม้ เด็กๆได้ความรู้กันไปเยอะแยะเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วอย่าลืมก่อนที่เด็กๆจะทานผักและผลไม้ เด็กๆก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เด็กๆ เพื่อให้ไม่มีสิ่งสกปรกเข้าไปในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะ ว่าผลไม้บางประเภทเนี่ยก็ต้องปลอกเปลือกก่อนที่จะทานด้วย หรือว่าผลไม้บางชนิดเนี่ยก็มีเม็ดเล็กๆ ที่เด็กๆไม่สามารถกลืนลงไปได้นะคะ เวลาทานก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆด้วยนะคะ ทีนี้เด็กๆรู้จักกับผักผลไม้หลายๆชนิดแล้ว ลองถ่ายคลิปวิดีโอ ผักผลไม้ที่มีอยู่ในบ้านของเด็กๆ แล้วก็บอกคุณครูหน่อยนะคะ ว่าผักผลไม้ที่เด็กๆมีเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้าง อย่าลืมส่งคลิปเข้ามาในไลน์กลุ่มคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบาย